Kanu Plants. Colocasia esculenta Black Magic.
Colocasia esculenta Black Magic หรือบอนดำ เป็นไม้ยืนต้นที่มีความโดดเด่นสวยงามจากลำต้นและใบ มีขนาดใบที่ใหญ่สีดำเข้มสวยงามสะดุดตา ใบรูปหัวใจสีม่วงอมดำถึงดำเข้ม มีความยาวไม่เกิน 2 ฟุตหรือ 60 เซนติเมตร ใบของบอนดำจะชี้ลงพื้นเหมือนกับโคโลคาเซียชนิดอื่น มีก้านใบสีน้ำตาลเข้มถึงดำเข้มสวยงาม ปลูกและดูแลง่าย ปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างสูง เพื่อนำมาเป็นจุดสนใจในการตกแต่งบริเวณบ้านและบริเวณสวน บอนดำจะชอบน้ำ แสงแดดจัด และสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์ครับ ชอบการรดน้ำเป็นประจำและให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งหากได้รับสารอาหารมากเท่าไหร่ จะทำให้เจริญเติบโตมากขึ้นเท่านั้น เมื่อปลูกในสภาวะที่เหมาะสม จะมีขนาดสูงถึง 3-6 ฟุต หรือ 90-180 เซนติเมตรครับ เป็นพืชที่ชอบแดด ชอบแดดเข้มเต็มวัน เมื่อวางกลางแดด จะมีใบที่มีสีดำเข้มสวยงาม และจะเป็นสีเขียวเข้ม เมื่อวางในที่ร่มหรือที่ร่มรำไรครับ ลักษณะที่ดีของบอนดำมีดังนี้ครับ 1. มีใบที่มีสีม่วงเข้มถึงดำจัด 2. มีก้านใบสีน้ำตาลเข้มถึงดำเข้ม 3. มีขอบใบริ้วเป็นคลื่นตั้งแต่มีอายุน้อยหรือขณะที่ยังเล็ก สำหรับการปลูกบอนดำนั้น สามารถปลูกได้ทั้งในน้ำและบนดิน บอนดำจะชอบดินที่มีการอุ้มน้ำที่ดี เช่นดินเหนียว ดินเลน หรือดินสำหรับปลูกบัวครับ หากปลูกบนดิน สามารถนำดินผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อเพิ่มปริมาณธาตุอาหาร ซึ่งจะทำให้บอนดำเจริญเติบโตได้รวดเร็วขึ้น และสวยงามตามสายพันธุ์ครับ Colocasia esculenta Black Magic จาก Kanu Plants ได้รับการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ดูแลอย่างดี ตั้งแต่อนุบาลจนถึงพร้อมจำหน่าย ด้วยปัจจัยที่สมบูรณ์ที่สุด เพื่อให้บอนดำมีสุขภาพสมบูรณ์ สวยงามตรงตามลักษณะสายพันธุ์ เพื่อส่งต่อสู่บ้านของทุกคน
For more information for purchasing, please feel free to contact Kanu Plants at these social addresses.
สนใจขอรับรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้าจาก Kanu Plants ได้ในทุกช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ